แล้วในวันนี้เนี่ยก็คือผมได้เตรียมตัว Exclusive นะครับ มาทั้งหมด ห้า ตัว ก็คือผมมีอยู่แค่นี้แหละ ช่องมันก็ได้ใส่ได้แค่นี้แหละครับ ก็คือในวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นโหมด Hard นะครับ ก็คือผมจะรอดได้หรือไม่ นี่คือ challenge ของผมในวันนี้นะครับ ก็ใน map ที่ผมจะเล่นเนี่ย ผมว่าจะเอาเป็น Toilet เอช คิว นะครับ map มันดูดีดีอะไปกด Start เลย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ โอเค กด Hard เลย มีคนเดียวที่กดเนี่ยแหละ ก็โอเค ก็เล่นคนเดียวแหละนะ มันก็อย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวเราโหวตอีกแปดวิ มันมี skip ไวๆเลยไหมเนี่ย นั่นก็โอเค สาม สอง หนึ่ง มาแล้ว โอเค งั้นตัวแรกที่เราควรวางเลยเนี่ย ก็ตัวนี้เลย วางสองตัว เออ วางเพื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย รู้สึกเปลืองๆไงไม่รู้ ผมว่านะ ไม่น่ารอดหรอกสภาพเนี้ย เพราะว่าถึงไงเนี่ย ผมก็มีแต่ Exclusive ทั้งนั้นเลยเนี่ย ไม่น่ารอดภายในตอนเนี้ย โอเค เพราะว่าได้แค่เนี้ยมันก็ได้ร้อยหนึ่ง เท่ากับว่าผมจะไม่สามารถวางตัวไหนได้เลย เอ้ย สองร้อยนี่ อ๋อ มี skip wave ด้วยอีกนะ ถ้างั้นก็รออีกสักพักนะครับ ก็น่าจะต้องวางตอนท้ายเนี่ยแหละ เออ ช่วงแรกน่าจะไม่ได้วางเลย เร็วเร็วเร็ว skip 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 ผมว่าจะต้องรอไปอีกสักพักนะครับ เผื่อจะสามารถวางตัว jetpack ได้ แต่ตัว jetpack ไม่น่าวางได้นะ โอเค ตัวนี้มาละ เฮ้ย ถ้างั้นระวังนี่ก่อนเลย นี่ เพื่อป้องกัน เพราะตัวนี้มันก็ดีอยู่ประมาณหนึ่ง แถมมันช่วยได้บ้างนะ โอเค ถ้างั้นเราก็รอต่อไปครับ skip ดีกว่า ให้มองมุมสูงแล้วก็ skip ดีกว่าครับ โอเคนะครับ ตอนนี้มีให้ skip แล้ว ถ้างั้นเดี๋ยวผมกด skip เลย โอเค ต่อไปก็เดี๋ยววางอีกสักตัวหนึ่ง เพื่อให้มันมาช่วย โอเคนะ โอเค แล้วก็ skip ต่อเลยโอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เงินมาทั้งหมด เก้าร้อย แล้วนะครับ ผมจะวางตัวไททันนี้นะครับ เพราะรัศมีมันไกลสุดแล้วในเกม ถือว่าดีสุดแล้ว แล้ว damage ก็แรงอยู่ด้วย ประมาณหก อ่า ห้าสิบ ก็ได้อยู่ประมาณนึงอะ แต่ยิ่งอัพมันก็ยิ่งโหดอะนะ เพราะงั้นก็วางไปเถอะ แต่เมื่อกี้ผมลืมบอกนะครับ โอเค ต่อไป skip เลย ถ้างั้นต่อไปเรารอ หกร้อย แล้วก็กดอัปเกรดดีกว่า เพราะตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยได้เยอะเลย ตอนนี้สงสัยต้องค่อยๆเรียงไปเพื่อให้แบบว่าไปตรงด้านหน้าที่ Skibidi มันออกมานะครับ โอเค ป่าย อัปเกรดแล้วก็รอเลย ได้แล้ว หกร้อย โอเค อัปเกรด แล้วก็รอต่อไปนะครับ skip เลย
แล้วก็ข้ามเวลา
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะถึงเวลาที่ผมจะต้องวางตัว เอ่อ Last Scientist Camera Man แล้วนะครับ สองตัว เพื่อที่มันจะได้แบบว่ามาช่วยฮิลฐานเนี่ย มันจะได้เลือดเยอะๆหน่อย โอเค วางตัวหนึ่ง แล้วก็เราจะมาอัพตัวนี้ก่อนเลย ตัวฟาร์มตังนะครับ เพื่อให้เงินมันได้เยอะขึ้น โอเค ตัวนี้มันเริ่มหลุดมาได้แล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร ต่อไปพันห้านะครับ เดี๋ยวรออีกสักพัก ก็เซต Exclusive เนี่ยก็ถือว่าดีเลย ก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยก็ผมน่าจะต้องรอไปอีกสักพักเพื่อเก็บเงินซื้อ เออไม่ใช่ดิ อัปเกรดตัว Titan Cameraman นะครับ โอเค ถ้างั้นก็โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เก็บได้ครบพันห้าแล้ว ถ้างั้นผมอัปเกรดเลยแล้วกัน โอเค ต่อไปขั้นต่อไปคือ สามพัน นะครับ แต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยผมจะต้องไม่อัพตัวนี้ต่อ แล้วสร้างตัวใหม่เพิ่มขึ้นมาเลย ก็สร้างอีกตัวหนึ่งขึ้นมาเพื่อให้มันช่วยด้วยได้บ้าง เพราะถ้าแค่ตัวเดียวเนี่ยมันจะไม่โหดพอนะครับ โอเค ตอนนี้ก็สร้างมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวอัปเกรดเลยแล้วกัน โอเค ต่อไป skip ด้วย โอเค ขั้นต่อไปก็น่าจะพันสองใช่ โอเค ตอนนี้ผมก็รออัปเกรดอย่างเดียวนะครับ ไอตัวพวกด้านหลังเนี่ยเอาไว้ช่วยป้องกันเฉยๆ ตัวนี้อัปเกรดได้ก็อัปเกรดไป อืม ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับ มันเริ่มที่จะไม่ค่อยตายกันแล้วนะครับ ตอนนี้สงสัยต้องอัพตัวนี้ให้ได้แล้ว พันสองเนี่ยอัพเลย แล้วเราก็ต้องมาดูกันอีกว่ามันจะรอดได้หรือไม่ เพราะวาคัมเนี่ยคือตัวที่โหดที่สุดเลยด้วยซ้ำ คือโหดที่สุดในตอนนี้แล้วนะ ก็คือตอนนี้ skip เลย ยังไงพวกนี้มันก็มาไม่เยอะหรอกมั้ง ละมั้งนะ โอเค ตอนนี้เริ่มมีฝ่ายสนับสนุนมาช่วยแล้วสองตัว แต่ก็น่าจะช่วยไม่ได้เยอะมาก ตอนนี้เหลืออัปเกรดอีกพันห้าเพื่อให้มันกลายเป็นขั้นเกือบสุด ไม่นะตัววาคัมเริ่มหลุดมาแล้ว รัศมีไกลถึงไหม ถึงถึงถึง ถ้างั้นเราก็แค่รอตัวนี้ตาย โอเค skip อีกรอบดีไหม เดี๋ยวมันค้างไง ไม่เอาดีกว่า นี่ไง ตอนนี้เราก็จะได้พันห้าแล้ว skip เลย ปึ๊บ ไม่ถึงครับ รัศมีไกลเกิน ตอนนี้ก็ต้องฝากความหวังไว้กับพวกนี้แล้ว แต่ก็ไม่น่าจะอะไรมากนะครับ เพราะว่าหลุดไปแค่ตัวสองตัวเนี่ย ไม่น่าจะเป็นอะไรมาก ตัวนี้จัดการได้ โอเค ตอนนี้น่าจะเหลือเลือดหนึ่งร้อยนะครับ เพราะว่าอันนี้มันบั๊กอยู่ มันไม่ได้บอกความจริงนะครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวต้องอัพตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้มันตันสักทีเนี่ย เพราะตอนนี้เริ่มไม่ค่อยตันละ โอเค เดี๋ยววางตัวนี้ต่อ อัพสองร้อยห้าร้อยต่อไปพันหนึ่งนะครับ ให้มันช่วยบ้าง โอเค ตอนนี้ได้เจ็ดร้อยละ รอพันหนึ่งนะครับ โอเค ต่อไปพันห้านะครับ โอ้ย ตัวนี้เริ่มหลุดมาได้ จะรอดไหม เออ ทันนะครับ โอ้โห เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว อีกนิดเดียว เมื่อกี้นะครับ ผมว่าจะอัพตัวนี้ให้ได้ เพราะตัวนี้เนี่ย มันช่วยในตอนท้ายได้ประมาณนึงเลยนะครับ ก็น่าจะต้องอัพตัวนี้ก่อนแหละ แต่ตอนนี้เนี่ย skip ไม่ได้เลยนะครับ ไม่งั้น lag แน่ lag จนค้างแน่ๆเลยครับ โอเค อัปเกรดตัวนี้ ต่อไปก็อัปเกรดตัวนี้ต่อเลย ตอนนี้เริ่มได้แปดร้อยแล้ว โอเค อัพตัวนี้ต่อ ถ้างั้นตอนนี้เราก็เหลือกังวลแค่อีกสามตัวนี้เท่านั้นนะครับ ว่าเราจะรอดหรือแพ้ ตัวนี้อัพด้วยดีกว่า เพื่อให้มันช่วยบ้าง เออ โอเค เริ่มได้แล้วนะครับ ตอนนี้ ตัวนี้โดนจัดการได้ โอเค เหลือตัวสุดท้ายนะครับ โอ้ ไม่นะ ตอนนี้มันมาได้ไกลแล้ว ต้องรีบอัพเลย ไม่นะ รีบอัพเลย ทันไหม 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 โอ้ ทันนะครับ รอดไปเกือบแล้ว งั้นตอนนี้เราต้องรีบอัพตัวนี้โดยด่วนเลยครับ ก่อนที่เราจะแพ้เนี่ย ตอนนี้ตัวนี้ต้องอัพให้ได้ครบ สามพัน อีกแค่นิดเดียว ตอนนี้ได้ สองพันเจ็ดร้อย แล้วครับ โอเค สองพันแปดร้อย แล้ว อีกนิดเดียวก็น่าจะได้ครบ สามพัน แล้วก็จะได้อัพตัวนี้สักทีนะครับ โอเค ตัวนี้ตันไปที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เนี่ยรออัพถึง สามพัน นะครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยตัววาคัมเนี่ยเริ่มที่จะถูกละลายเลือดไปได้เยอะแล้วนะครับ ก็ถือว่าดีเป็น เป็นแบบว่าตัวละลายเลือดที่ดีมากครับ ตอนนี้เนี่ยสงสัยต้องอัพตัวนี้ละ เพื่อให้มันมาช่วยบ้าง โอเค ตอนนี้ก็ได้ประมาณนึงละ ต่อไปเราสงสัยต้อง เอ่อ มาช่วยอัพตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ต้องวางตัวนี้อีกตัวหนึ่งสิ พูดผิด โอเคนะครับ ตอนนี้ตังเหลือศูนย์แล้วครับ โอเค ขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อย ต่อไปก็ภาพมุมสูงเหมือนเดิมโอเคนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงเวฟที่ ยี่สิบสาม แล้ว ตอนนี้เนี่ยได้มา หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ต่อไปเนี่ยก็รอ หนึ่งพันห้าร้อย โอเค อัพได้แล้วครับ ตอนนี้มีตัวเดียวที่อัพตันแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ แต่ยังมีสองตัวที่ยังไม่ได้อัพตัน แถมรัศมีตัวนี้ยังไม่ถึงตรงหน้าทางเข้าเลยครับ โอเค ก็รอต่อไปนะครับ เราจะได้หรือเปล่าเนี่ย จะผ่านหรือเปล่านะ มาดูกันนะครับ โอเค ตอนนี้คือละลายเลือดไปได้เยอะมากเลยนะครับ แต่ตัว Mutant Toilet สองจุดศูนย์ เนี่ย ไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่า เพราะเลือดมันเยอะมากเลยครับ อุ้ย ตอนนี้มี สี่พัน แล้วครับ อัปเกรดเลย โอเค เริ่มจัดการไปได้เยอะแล้วครับ โอเค ตอนนี้เริ่มง่ายแล้ว จัดการไปได้ง่ายมาก รอตัวนี้อัพ สามพัน นะครับ เรียบร้อย อ๋อ ยังไม่ถึง สามพัน โอเค สามพัน แล้ว อัพเลย ตอนนี้สงสัยต้องอัพตัวนี้ต่อละ ตัวที่มัน เอ่อ นี่ไง หกร้อย โอเค ได้ละ ต่อไปเราก็รออย่างเดียวนะครับ แล้วก็ skip เลย เพราะว่าตอนนี้น่าจะง่ายละ สงสัยต้องวางตัวนี้เพิ่มอีกสองตัว โอเค วางอีกสองตัวก็จริง แต่ยังไม่ได้อัพเลย โอ้ไม่นะ ล็อกเก็ตมาแล้ว จะรอดหรือเปล่าครับ โอ้ ไม่น่ายากนะ ง่ายขนาดเนี้ย ก็ถ้าเล่นคนเดียวก็น่าจะผ่านง่ายอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเกิดเล่นหลายคนเนี่ย อันเนี้ยมันจะยิ่งทวีคูณความยากเข้าไปอีก งั้นถ้าแนะนำเนี่ย เล่นเซตเนี้ยดีสุด แต่ต้องแบบว่าเล่นโซโล่ ตอนนี้รออัพ สองพัน เอ้ย พันสอง โอเค อัพได้แล้ว ตอนนี้เนี่ยก็มาดูตรงนี้อย่างเดียวนะครับว่าจะรอดหรือเปล่า เฮ้ย ลืม jetpack ไปเลย เนี่ยดีนะเนี่ยมีตัวนี้ช่วยบ้าง โอเค แล้วก็รอดูไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้มี สองพัน แล้วนะครับ อัพพันห้าก่อนเลย เออแล้วก็พันสอง โอเคนะครับ ตอนนี้ skip แล้วก็ รอดูอย่างเดียวครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ผ่านด่านเมื่อกี้มาด้วยแล้วครับ โอเค ต่อ skip เลย โอ้ ตอนนี้เริ่มแบบว่าที่จะจัดการได้ตั้งแต่ต้นๆแล้ว ถ้างั้นก็อัพตัวนี้ต่อเลยครับ แล้วก็รอตัวนี้ แต่ก่อนที่จะไปอัพให้ตันอีกตัวหนึ่งเนี่ย มาอัพตัวนี้ก่อนเลย พังเกอร์ ไม่สิ jetpack เพื่อให้มัน damage ห้าพัน แล้วก็ cooldown น้อยลงนะครับ โอเค skip เลย แล้วก็อัปเกรด อู้ ต่อไป หนึ่งหมื่น แต่ว่าใช้ตังค์ สี่พัน นะครับ งั้นก็เอาไว้ก่อน ส่วนตัวพวกนี้เนี่ย เอาไว้บอกว่าหลังๆเลย แต่อัพตัวนี้ก่อน ตอนนี้ตันไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ถ้างั้นก็วางอีกตัวเลย อ๋อ ไม่ได้สิ มันวางได้แค่ตัวเดียว โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถ้างั้น skip เลย แล้วก็ตัวนี้รอไว้ก่อน เดี๋ยวต้องเก็บไว้ สามพัน เพื่อไปอัพตัวด้านหน้านะครับ นี่ ตัวนี้เลยยังไม่ตันอยู่ตัวเดียว รออีกหกร้อยนะครับ ก็จะอัปเกรดได้แล้ว โอเค ตอนนี้ก็ด่าน wave ที่ สามสิบ แล้วนะครับ ก็อีกแค่ ยี่สิบ ด่านก็จะจบแล้ว ถ้างั้นเอาให้สุดเลยครับ นี่อัพให้ตัน แต่แค่นี้เนี่ย ผมว่ายังไม่พอนะครับ ต้องเอาเพิ่มไปอีก โอ้ ไม่นะ วางเพิ่มไม่ได้แล้ว โอ้ เศร้าเลย เสียดาย วางเพิ่มไม่ได้ งั้นผมว่านะ เอาตัวพวกนี้ออก เออ เอาตัวพวกนี้ออก แล้วก็มาวางตัวพวกนี้แทนนะครับ เพราะว่าตัวพวกนี้เนี่ยช่วยได้เยอะกว่าในความคิดของผมของผมนะครับ โอเค ได้แค่นี้แหละ แล้วก็อัพตัวนี้อีกตัวหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเวลารอดู โอเค ตอนนี้ก็ผ่านด่านเมื่อกี้ไปแล้วครับ โอเค ก็ผ่านง่ายอยู่ ตอนนี้เนี่ย เริ่มที่จะแบบว่าวางตัวอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ก็ได้แต่รออย่างเดียว แล้วก็อัพตัวนี้ เพื่อให้มันเพิ่มเงินให้ ก็ได้แต่อัพตัวนี้ด้วยอีกตัวหนึ่ง ก็คือ สี่พัน เนี่ยแหละครับ เพราะตัวนี้ก็ตันละ วางเพิ่มไม่ได้แล้วด้วย ส่วนตัวนี้ก็ เอ้ย วางได้อยู่ งั้นเราลบทิ้งก่อน แล้วก็รออัพตัวนี้ได้แล้ว คือตัวสองตัวนี้เนี่ย เป็นตัวแบบว่าลังท้ายเลย ป้องกันท้ายแบบ ถ้าเกิดมันมาหลุดได้ก็จัดการให้หน่อยเลย โอเค ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีตัวใส่แว่นมาแล้วครับ แล้วก็เลือดเยอะขึ้น ตอนนี้เนี่ยได้แต่หวังว่าเราจะมีเงินพอที่จะ อ๋อ ยังอัพไม่ตันนี่เนาะ ลืมดูเลย โอเค ตอนนี้ตันแล้ว เหลืออีกตัวหนึ่ง ถ้างั้นตอนนี้ก็ยังต้องการเงินอยู่ นึกว่ามันตันหมดทุกตัวแล้ว ไม่ต้องการเงินเพิ่มแล้ว แต่เหมือนว่าเมื่อกี้จะวางได้อีกตัวหนึ่งนะ นี่ไง วางได้อีกตัวหนึ่งจริงด้วย แต่วางต้นๆเนี่ยไม่คุ้มละ เพราะมันเริ่มแบบว่าต้องไปวางด้านหลังแล้ว โอเค วางตรงนี้เสร็จ ต่อไปก็วางตรงนี้ต่อเลย นี่ พอรัศมีของตัวนี้เนี่ยมันไกลสุดแล้วในแมปเนี้ย ก็คือ Exclusive ตัวเนี้ยตัวเดียวเนี่ยที่สามารถยิงได้ไกล ไกลมากนะครับ โอเค ตอนนี้อัพตัวนี้เสร็จแล้วก็รอดูเหมือนเดิมโอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ย ก็ได้อัพตัว Titan Camera เนี่ย ตันไปที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้สร้างตัวนี้มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเพื่อป้องกัน เพราะว่าเลือดมัน เออไม่ใช่ damage มันเยอะดี ก็เลยวาง อู้ ตอนนี้บอสมาเพียบเลยครับ แต่ก็ไม่น่าคมาคณามือเท่าไหร่นะครับ โอเค ต่อไปก็วางตัวนี้ต่อเลย นี่ เอาตันแล้วเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ ผิดตัวครับ โอเค ตอนนี้ต่อไปรอพันห้านะครับ โอเค พันห้าแล้วต่อไปก็สามพันนะครับ แต่ skip wave ไปเลย เพราะว่าไม่น่ามีอะไรยากนะครับ แต่จะมีปัญหาตรงที่ว่า lag เนี่ยแหละครับ โอเค ตอนนี้ก็มีแต่ตัวละลายเลือดทั้งนั้นนะครับ ก็ไม่น่าจะยากมาก รอตัวนี้ตันอย่างเดียว โอเค ตันแล้วนะครับ แล้วผมว่านะ ผมจะสร้างตัว Jetpack เพิ่มขึ้นอีกตัวหนึ่ง อ้าว ไม่ได้ มีเยอะเกินไป ตัวนี้ก็มีเยอะเกินไป ถ้างั้น ก็เอาตัวนี้ออกไปเลย ใช่ แล้วก็เอาไปตัวนี่มาแทน นี่ Jetpack มาช่วยบ้าง โอเค ต่อไปคือ ต้องอัพพรุ่งนี้ให้ได้ สี่พัน นะครับ เพราะว่าวางตัวอื่นไม่ได้แล้ว ก็เหลือหน่วย หน่วยเดียวที่สามารถอัพได้นะครับ ไป Time Lapse โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จัดการไปได้แล้วนะครับ แล้วก็ผ่านมาด่านที่ สี่สิบ ด่านนี้จะเริ่มยากขึ้นละ ตอนนี้มี เจ็ดพัน นะครับ ไม่สามารถอัพตัวอื่นได้ เพราะงั้นก็มีตัวเดียวแหละ สี่พัน ต่อไปก็รออีก สี่พัน นะครับ ตอนนี้ สามพันเจ็ดร้อย แล้ว รออีกนิดนึงก็จะได้ละ โอ้ เหมือนตัวบอสเริ่มมาแล้ว โอเค ถ้างั้น skip เลย แล้วก็อัปเกรดตัวนี้ให้ตัน โอเคนะครับ ตอนนี้ damage หมื่นหนึ่งแล้ว โอเค เหลือแค่ตัวนี้ ตัวเดียวนะครับ ถ้างั้นก็มาดูด้านหน้ากันเลยครับโอเคนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปอีกด่านเป็นที่เรียบร้อย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมี ห้าสิบ ด่านนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปได้ทั้งหมด สี่สิบสอง ด่านแล้ว ก็เลยแค่ แปดถึงเก้า ด่านแค่นั้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยไม่น่ามีกังวลมากนะครับ แต่ดูจากเมื่อกี้แล้วเนี่ย มันหลุดมาได้ถึงขนาดนี้เลยนะครับ ซึ่งแปลว่าต่อไปต้องเพิ่มมาตรการขึ้นนะครับ แต่ไม่สามารถอัพตัวไหนได้แล้วนะครับ นอกจากตัวเงินเนี่ย ซึ่งตัวเงินก็อัพให้ตันไปก่อน เอาเงินให้เยอะๆ แล้วทีหลังค่อยเอาให้สุดเลย โอเค ตอนนี้ก็ผ่านด่านตรงนี้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ skip เลย โอเค ตอนนี้ก็ด่านที่สี่สิบสี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้างั้นตัวเงินเนี่ยผมว่านะ ไม่ต้องมีก็ได้มั้ง เอาออกไป แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็เงินพวกนี้เนี่ย มาสร้างตัวละครแทนนะครับ สร้างไปได้สองตัว นี่ หรือสาม สามได้ไหม ไม่ได้ ได้แค่สองนะครับ โอเค ถ้างั้นตัวนี้ก็อัพให้ตันไปเลย แล้วก็เมื่อกี้ตัวนี้อัพให้ตันไปอีกตัวหนึ่ง โอเค ตอนนี้ก็ง่ายกว่าเดิมอีกครับ ลำแสงทั่วทุกที่เลย แถมมีตัว jetpack ที่มันบินได้ แถม เอ่อ damage เยอะอีกด้วยนะครับ ก็สบายเลยตอนนี้ ตอนนี้ก็น่าจะมีแต่ต้องแบบว่า time lapse อย่างเดียวนะครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ถึงที่ด่าน ห้าสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เหมือนว่าในใน challenge นี้นะครับ น่าจะผ่านนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ตัวธรรมดาเนี่ยก็จัดการไปได้ในแบบว่าทีเดียวแล้วนะครับ แทบจะติดลบเลยเนี่ยเลือดเนี่ยโอเค ตอนนี้ก็น่าจะต้องรอตัวบอสอย่างเดียวแล้วนะครับ บอสจริงๆอ่ะว่ามันจะโหดแค่ไหน แล้วจะผ่านได้หรือเปล่านะครับโอเคมารอดูกันนะครับ น่าจะมาในตอนที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ก็ เก้าสิบนั่นแหละ ถึงจะโผล่มา ตอนนี้ทำได้แค่รอนะครับ โอเค ดูทรงแล้วอาจจะไม่ออกมาแล้วมั้งเนี่ย กลัวละมั้งโอเค สงสัยน่าจะมาตอน เก้าสิบเก้า นี่ไงครับ Mutant สองจุดศูนย์เริ่มมาแล้วโอเค นี่ไงบอส สามจุดศูนย์ มาแล้วครับ
โอเค เปิดตัว G เหลี่ยมนะครับ คนละตัวละ G เหลี่ยม โอเค ก็น่าจะผ่านไปได้นะครับ ดูทรงแล้วเนี่ย อ่า อ่อนให้เลย อ่อนให้ อ่อนให้ อ่า ลบให้หมดเลย อ่ะ ลบให้หมด อ่า อ่า เป็นไง เป็นไง อ่อนให้ขนาดเนี้ย อ่ะ ลบต่อไม่ได้ละ โอเค ก็ challenge ในวันนี้เนี่ย ก็ถือว่าผ่านนะครับ บาย